แม่แตงโมนิดาเชื่อลูกไม่ได้ตกน้ำเองลั่นมีหลักฐานสงสัยผู้จัดการส่วนตัว จากกรณีพบร่างของดาราสาวแตงโมนิดาที่ประสบอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงครามตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ล่าสุดคุณแม่ของแตงโมนิดาได้เข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีและได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าวันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วแต่กระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมไม่เคยโทรติดต่อตนสักครั้งว่าลูกของตนตกเรือ อีกทั้งตนมองว่าการที่แตงโมจะนั่งปัสสาวะอยู่ที่ท้ายเรือมันเป็นไปไม่ได้เพราะเขาใส่ส้นสูงอยู่จึงไม่มีทางทำแบบนี้แน่นอนแล้วตนก็ยังได้ยินข้อมูลมาอีกว่าผู้ชายคนหนึ่งในเรือจอดเรือเพื่อเข้าห้องน้ำเรืออีกลำ แล้วทำไมไม่ให้แตงโมเข้าห้องน้ำด้วย ตนจึงเชื่อว่าลูกของตนไม่ได้ตกน้ำธรรมดาอย่างแน่นอน ทั้งนี้คุณแม่ของแตงโมนิดายังเผยถึงกระติกผู้จัดการส่วนตัวอีกว่าตนมีหลักฐานแต่ไม่อยากพูดและไม่อยากจะกล่าวหาใครโดยตนรู้สึกมาตลอดจากการกระทำอะไรหลายๆอย่างของกระติกว่าคนคนนี้ไม่ได้รักและจริงใจกับแตงโมเลย อีกทั้งวันแรกที่ตนมาถึงที่เกิดเหตุมีกลุ่มเพื่อนของกระติกพยายามดึงตนออกไปโดยอ้างว่าจะได้พบกับแตงโมและยังขอไม่ให้ตนสัมภาษณ์กับข่าวใดๆท่ามกลางความสงสัยของผู้ที่ติดตามข่าวรวมถึงแฟนละครร่วมกันตั้งข้อสังเกตว่าอินสตาแกรมส่วนตัวของแตงโมนิดามีการลบโพสต์ออกไปและมีคำถามอื่นๆตามมามากมายเกี่ยวกับผู้ร่วมเดินทางกับผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม เมื่อได้ทราบข่าวเศร้าว่าพบร่างของแตงโมนิดาแล้วนักแสดงสาวโมอามินาพิจิตร นักแสดงสาวรุ่นน้องที่เป็นเพื่อนสนิทของแตงโมได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวโดยระบุว่า สงสัยและอยากถามโทรศัพท์พี่โมอยู่ไหนทำไมไม่ส่งให้ตำรวจลบรูปทำไมปิดอะไรดูรีบกันนะคะเรื่องยังไม่จบเลย หาพี่เราก่อนใจเย็นๆนะ save พี่โมกันหน่อยนะคะขอบคุณค่ะส่วนคนอื่นเวรกรรมมีจริงนะคะ พระต้องเห็นไม่ได้ว่าใครแต่ถ้ารู้สึกคือคุณรู้อยู่แก่ใจถึงได้ร้อนตัว นรกในใจมันร้อนอยู่นี่นา ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวนี้มีรายละเอียดข้อเท็จจริงอย่างไรบ้างทำไมเพื่อนและผู้จัดการส่วนตัวที่ไปด้วยกันจึงไม่รีบไปให้ปากคำและชี้จุดเกิดเหตุที่แน่ชัดตั้งแต่เกิดเหตุในตอนแรก
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ